อ่ะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของการวาดกราฟของ ค่าสัมบูรณ์เนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องกราฟของค่าสัมบูรณ์ค่ะ ครูอยากให้นักเรียนทบทวนเรื่องสมการวงกลมก่อนนะคะ สมการพื้นฐานของวงกลมค่ะ เริ่มต้นจากสมการวงกลมหนึ่งหน่วย ที่เราเรียนมาตั้งแต่ เมื่อเทอมที่แล้วเนาะสมการวงกลมหนึ่งหน่วยของเราค่ะ มันคือ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่ง x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งนี้นะคะ เป็นสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็รัศมีของวงกลมเป็นหนึ่งหน่วย นั่นหมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนสมการวงกลมเป็น x กำลังสองบวก y ยกกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสอง อันเนี้ยวงกลมของเราก็จะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็มีรัศมี r หน่วย แต่จริงๆแล้วอะค่ะ สมการวงกลมจริงๆแล้วอะถ้าเป็นแบบเต็มๆนะคะ เราจะใช้เป็นวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะจุดศูนย์กลางจะอยู่ที่ h กับ k เนาะ แล้วก็รัศมีค่ะ รัศมีก็จะเป็นหนึ่งหน่วยเนาะ จุดศูนย์กลางที่ hk นะคะ รัศมีจะเป็น r หน่วย เพราะใช้ r ยกกำลังสอง เช่นโจทย์ตัวอย่างค่ะ วงเล็บ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ y บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสี่ ตรงนี้ค่ะ วิธีการดูนะคะ ค่า x ของเราค่ะ อันนี้เทียบกับ x ลบ h x ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางของเราจะอยู่ที่หนึ่งกับตรงนี้ค่ะ y ลบ k เทียบกับ y บวกหนึ่ง ดูนะ เครื่องหมายจะตรงกันข้ามนะคะ อันนี้จุดศูนย์กลางจะอยู่ที่หนึ่งกับลบหนึ่ง แล้วก็รัศมีค่ะ รัศมีจะเท่ากับสอง เพราะสี่ตัวนี้คือสองยกกำลังสอง หรือถ้าเป็นสมการวงกลม x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับวงเล็บ y ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสาม ตรงนี้นะคะ จุดศูนย์กลางจะอยู่ที่ ลบสองกับสี่ ส่วนรัศมีค่ะ รัศมีจะเป็น square root สามหน่วยนะคะ อีกอันนึงค่ะที่อยากจะทบทวนนักเรียน สม คำตอบของค่าสัมบูรณ์นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ a บวก bi ค่าสัมบูรณ์ตรงนี้นะคะ จะเท่ากับ square root a ยกกำลังสอง บวกกับ b ยกกำลังสอง ซึ่งอันเนี้ยค่ะ มันหมายถึง นักเรียนดูดีๆนะคะ มันหมายถึง เอาส่วนจริงมายกกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพยกกำลังสองส่วนจินตภาพคือหน้า i ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากหาค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสองบวกกับ y บวก หนึ่ง i เราจะได้ว่าเอาส่วนจริงมายกกำลังสองนะคะซึ่งส่วนจริงของเราจะมี x ลบสองอันนี้ยกกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพของเราค่ะคือตัวหน้า i ตัวหน้า i เรามี y บวกหนึ่งแล้วก็เอามาหมดเลยเป็น y บวกหนึ่งยกกำลังสอง ตอนนี้นะคะจะให้นักเรียนดูการวาดกราฟของค่าสัมบูรณ์ละ อันนี้มีตัวอย่างในแบบฝึกหัดอยู่นะคะนักเรียนสามารถไป ตรวจสอบอีกทีหรือว่าไป ลองฝึกทำอีกทีได้นะคะ เช่นโจทย์ค่ะค่าสัมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งเท่ากับสอง วิธีการทำนะคะทุกครั้งที่เราทำเนื่องจาก z ของเราเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ประกอบไปด้วยส่วนจริงและส่วนจินตภาพ เราก็เลยให้ z ค่ะเท่ากับ x บวก yi ไปก่อนเลย นั้นหมายความว่าค่าสัมบูรณ์ของ z ลบหนึ่งเท่ากับสองเราเปลี่ยน z ให้เป็น x บวก yi ค่ะ ก็จะกลายเป็นค่าสัมบูรณ์ของ x บวก yi ลบหนึ่งเท่ากับสอง เปลี่ยน z ตัวนี้นะคะให้เป็น x บวก yi หลังจากนั้นค่ะ เราก็ แยกให้ออกมาเป็นส่วนจริงกับส่วนจินตภาพส่วนจริงของเราค่ะคือส่วนที่ไม่มี i ก็จะมี x ลบหนึ่งส่วนจินตภาพของเราค่ะมีบวก yi อยู่เท่ากับสอง ค่าสัมบูรณ์ค่าสัมบูรณ์นะคะจะหาได้จาก square root ส่วนจริงยกกำลังสองส่วนจริงเป็น x ลบหนึ่งค่ะก็เป็น x ลบหนึ่งยกกำลังสองบวกส่วนจินตภาพยกกำลังสองก็เลยกลายเป็นบวก y ยกกำลังสองเท่ากับสองค่ะ ฝั่งขวาไม่ได้ทำอะไรเนาะจากนั้นค่ะมี square root เราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง เมื่อยกกำลังสองทั้งสองข้างค่ะก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ y ยกกำลังสองเท่ากับสองยกกำลังสอง คราวนี้แหละค่ะอันนี้คือสมการวงกลมและเหมือนกับที่เราดูด้านบนนะคะเป็นสมการวงกลมเหมือนกันที่จุดศูนย์กลางค่ะจะอยู่ที่ h กับ k h อยู่กับ x เพราะฉะนั้นค่ะก็จะได้เป็นจุดศูนย์กลางก็เลยจะอยู่ที่ลบหนึ่ง ศูนย์เพราะ y ของเราก็คือ y ลบศูนย์เนาะ y ลบศูนย์ยกกำลังสองนะคะจุดศูนย์กลางก็เลยอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์ส่วนรัศมีค่ะได้เท่ากับ r ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นรัศมีก็เป็นสองหน่วยวิธีการวาดกราฟนะคะ เราก็จะจุดจุดศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่ง ศูนย์นะคะอันนี้นักเรียนก็ใส่ ใส่ตัวเลขไปด้วยนะคะศูนย์ สอง สอง ลบสอง อันนี้ก็ ลบสอง จุดศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่ง ศูนย์ค่ะ ค่า x เป็นหนึ่งค่า y เป็นศูนย์ รัศมีสองหน่วยค่ะนับสองหน่วยไปข้างบนหนึ่ง สองบนล่างซ้ายขวานะคะข้างล่างก็สองหน่วยซ้ายก็สองหน่วยค่ะหนึ่งหน่วยสองหน่วยขวาก็สองหน่วย จากนั้นเราก็วาดวงกลมค่ะ ครูไม่ได้คาดหวังนะคะว่านักเรียนจะต้อง กลมเป๊ะ อะไรมากมายนะคะก็ขอให้ แค่มองแล้วเป็นวงกลมก็พอนะคะแต่ว่าให้มันพอดีนะคะ ก็รูปก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เราเป็นแค่เส้นนะคะอันนี้มันมันออโต้ให้ ถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับ ถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะเราจะวาดแค่ขอบเท่านั้นนะ แต่บางอันค่ะนักเรียนเนี่ยมาดูต่อ อ่ะมาช่วยกันเช็คอีกทีนะคะ ทบทวนกันอีกรอบค่ะ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งจุดศูนย์กลางที่ศูนย์ ศูนย์รัศมีหนึ่งหน่วย x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองจุดศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็รัศมี r หน่วย x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสองจุดศูนย์กลางที่ hk แล้วก็รัศมี r หน่วย ถ้าเป็น x ลบสามทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสี่ค่ะอันนี้จะถือว่าจุดศูนย์กลางจะอยู่ที่ สามกับลบหนึ่ง รัศมีเป็นสองหน่วย ลองทบทวนตัวเองนะคะก่อนที่ครูจะเฉลยนักเรียนลองคิดในใจก่อนว่านักเรียนจะทำถูกไหม ข้อนี้นะคะจุดศูนย์กลางจะอยู่ที่ลบหนึ่ง สอง รัศมีจะเป็น square root สามหน่วยค่ะ แต่อย่างที่ครูบอกนะคะถ้ามันไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ อาจจะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับก็ได้การเป็นวงกลมนะคะวงกลมอ่ะเขาจะบอกว่าระยะห่างมันห่างจากจุด ห่างจากจุด เนี่ยเป็นระยะทางรูทสามหน่วยซึ่งอันนี้ค่ะก็คือการห่างจากจุดนั้นเป็นระยะทางหนึ่งหน่วยแต่คำว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่ะเราก็จะระบายด้านใน ในโจทย์นะคะนักเรียน ในโจทย์ของค่าสัมบูรณ์ของ z ลบหนึ่งเท่ากับสองโจทย์เดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะคะจริงๆแล้วอะค่ะเราสามารถแปลงให้เป็น z ลบกับ จุด หนึ่งบวกศูนย์ i หนึ่งตัวนี้เฉยๆอะค่ะเราแปลงมาให้เป็นจำนวนเชิงซ้อนเลยหนึ่งของเราเป็น หนึ่งบวกศูนย์ i เพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้การคำนวณแต่เรามองเลยนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ z ลบกับจุดใดจุดหนึ่งอันนี้มันคือระยะห่างจากจุด z ไปถึงจุดที่เขากำหนดให้เป็นระยะทางสองหน่วย z ห่างจากจุดหนึ่ง ศูนย์คือจุดนี้นะคะ เป็นระยะทางสองหน่วยก็เลยเป็น วงกลมที่มีจุดศูนย์กลางที่หนึ่ง ศูนย์แล้วรัศมีสองหน่วย แต่ถ้าอีกนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าโจทย์ของเราค่ะ เป็นค่าสัมบูรณ์ของ z ลบสองลบ สาม ไอ เท่ากับ สอง ตรงนี้นะคะนักเรียนนักเรียนต้องจัดรูปก่อนนะคะ อันนี้จะกลายเป็นค่าสัมบูรณ์ของ z ลบ เอาลบไว้นอกวงเล็บนะ อันนี้ได้สองบวก สาม ไอ เครื่องหมายข้างใน ต้องเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามนะคะ z ห่างจากจุด สอง สาม เป็นระยะทาง สอง หน่วย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวงกลม วงกลมตรงนี้นะคะ จุดศูนย์กลางจะอยู่ที่ สอง สาม แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะ วงกลมนี้นะคะ จุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ จะอยู่ที่ ตรงนี้นะคะ เป็น สอง สาม ส่วนรัศมีก็ สอง หน่วยเหมือนเดิม คือกำลังจะบอกนักเรียนว่าถ้านักเรียนจัดรูปอะค่ะ นักเรียนต้องดึงลบออกมาก่อนนะคะ เราก็ดูว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่ไหน แต่การวาดกราฟของเราค่ะ มันไม่ใช่มีแค่เป็นวงกลมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีส่วนใหญ่ที่มันมีค่าสัมบูรณ์นะคะ ค่าสัมบูรณ์มันคือระยะห่าง ถ้าค่าสัมบูรณ์ของ z เฉยๆ คือระยะทางจากจุด z ไปถึงจุดศูนย์ ศูนย์ แต่ถ้าเป็นค่าสัมบูรณ์ของ z ลบ ลบจุดอื่นนะคะ มันจะเป็นระยะห่างของจุด z ไปไปหาจุดนั้นๆ อันนี้มันจะเป็นวงกลม แต่ ถ้าโจทย์มันไม่ใช่แค่ค่าสัมบูรณ์ค่ะนักเรียน โจทย์มันเป็น อาร์ อี อาร์ อี ย่อมาจาก real part นะคะ คือส่วนจริง ส่วน ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม คือส่วนจินตภาพนะคะ ไอ เอ็ม มาจากส่วนจินตภาพนะ ส่วนจินตภาพคือตัวหน้า I นะคะ ที่เน้นย้ำไปในคลิปที่แล้วนะคะ ตัวหน้า I เท่านั้น ห้ามเอา I มานะ ไอ เอ็ม คือส่วนจินตภาพ ส่วน อาร์ อี ค่ะ อาร์ อี คือส่วนจริง ส่วนจริงคือส่วนที่ไม่มี I นะคะ วิธีการทำค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ คือเราจะให้ z ของเราเท่ากับ x บวก yi แล้วเราก็แทนค่าค่ะ อาร์ อี ของ z บวก i มากกว่าเท่ากับลบสาม ก็เปลี่ยนค่ะ ก็กลายเป็น x บวก yi บวก i มากกว่าหรือเท่ากับลบสาม หลังจากนั้นค่ะ นักเรียนดูนะคะ เราก็จัดรูปค่ะ ให้ส่วนจริงอยู่กับส่วนจริง ส่วนจินตภาพอยู่กับส่วนจินตภาพก่อนก็เป็น x บวกกับส่วนจินตภาพของเราค่ะ มีทั้ง yi แล้วก็บวก i เพราะฉะนั้นเราจะดึง i ออกมา ตัวแรกเหลือ y ตัวที่สองเหลือหนึ่งค่ะ y บวกหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับลบสามส่วนจริงของตัวนี้ ส่วนจริงของตัวนี้นะคะ มีเฉพาะ x เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x ของเรามากกว่าหรือเท่ากับลบสามค่ะ การเขียนค่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบสามบนเส้นจำนวนนะคะ เราก็ดูอันนี้เรานักเรียนอย่าลืมเขียนกำกับด้วยนะคะ ข้อสอบมีกราฟนะคะ อย่าลืมเขียนกำกับที่แกนด้วย x ของเรามากกว่าหรือเท่ากับลบสามค่า x เป็นลบสามอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ เราขีดเส้นตรงๆของจุดนี้เลยค่ะ ถ้า x ของเรามากกว่าหรือเท่ากับลบสามหมายถึง y เป็นอะไรก็ได้ x เป็นลบสามก็ได้ลบสองก็ได้ลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีระบายสีนะคะ เราต้องระบายส่วนนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรื่องต่อไปไปดูคลิปต่อไปนะคะ ทบทวนเยอะๆนะคะ ทำแบบฝึกหัดด้วยนะ